หากการศึกษาคือรากฐานของความสำเร็จ
นี่เธอ นี่ในคาบเรียนนะ เป็นเวลาเรียน เธอควรจะโฟกัสเนื้อหากับการเรียนการสอนนะ
นี่ครูครับ ดูนกนั่นสิครับ ทั้งที่มีปีกทั้งสองข้าง แต่กลับไม่บินขึ้นจากตรงนั้นมาหลายชั่วโมงแล้ว แปลกจังเลยนะครับ
ไหนเหรอคะ นั่นสิคะ บางทีนกตัวนั้นอาจบาดเจ็บก็ได้นะ หรือไม่ก็อาจเป็นคำตอบอื่นๆ อยู่ที่ว่าเราจะหามันเจอไหม เอ ว่าแต่เธอควรที่จะหันมาตั้งใจเรียนได้แล้วนะ เพื่อนรอนานแล้ว
การศึกษางั้นเหรอ การให้ความรู้แก่จิตใจโดยไม่ให้การศึกษาแก่หัวใจนั้น ไม่มีการศึกษาเลย เรื่องแบบนั้นน่ะ ปล่อยวางไปนานแล้ว
กลับมาแล้วเหรอลูก
ครับ
เรียนเป็นยังไงบ้าง ลูกยังคิดถึงเรื่องในอดีตอยู่เหรอ แม่รู้นะว่า
ช่างมันเถอะแม่ ผมแค่อยู่แบบนี้ต่อไปก็พอแล้ว ที่จริงไอ้เรื่องเรียนอะไรนั่นก็ไม่เห็นต้องเรียนต่อเลยก็ได้
อย่าพูดแบบนั้นสิลูก บางทีเราอาจจะยังศึกษาไม่พอก็ได้ ลองพยายามให้มากกว่านี้นะ
นี่ เดี๋ยวผมออกไปเล่นข้างนอกแล้วนะ แม่พูดอะไรบ้าบอนั่นอีกแล้ว ทั้งๆที่เราก็ทนอ่านเยอะขนาดนั้น
อะ อ่า คือ ถือเป็นค่าเล่าเรียนของหนูนะคะ
นี่ ทำไมถึงอยากเรียนขนาดนั้นล่ะ ทั้งๆที่ต่อให้ไม่เห็นต้องเรียน
เพราะอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ หนูอยากที่จะศึกษาเรียนรู้ แล้วนำมาเปลี่ยนสังคมที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ หนูไม่รู้ว่าหนูจะมีโอกาสไหม แต่หนูก็อยากจะพยายามให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้น
เปลี่ยนแปลง การศึกษาอย่างนั้นเหรอ หากว่าการศึกษาคือกระบวนการการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคนให้ถึงความสามารถสูงสุดแล้วล่ะก็ ในตอนนั้นเราพยายามสูงสุดหรือยังนะ บางทีนกตัวนั้นอาจจะเกียจคร้านหรือหวาดกลัวอะไรบางอย่าง แต่เมื่อคราวใดที่เกิดความมุ่งมั่น นกตัวนั้นจะโบยบินด้วยสองปีกกล้า คนนั้นจะโบยบินด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ นั่นแหละคือคำตอบของการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมไทยที่ยั่งยืน มุ่งมั่น หมั่นเพียร เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น